หรือเอาพี่สป๊อก หรือเอาพี่สป๊อก ขอบคุณพี่ลิงก่อนเร็ว
เฮ้ย
ขอบคุณพี่ลิงก่อน
บีสวยมาก ขอบคุณพี่ลิงนะคะ
ขอบคุณพี่ลิงก่อนขอบคุณลุงลิง
ขอบคุณนะคะ
ลุงลิงค่ะแต่หนูกินไม่
หืม มึงเอาฟิลเตอร์อะไรให้กูอีกเนี่ย มึงแกล้งฟิลเตอร์กูแน่ อะไรฟิลเตอร์อะไร ฟิลเตอร์อะไรวะ
ไม่หล่อจัง
เอาใหม่
มันหลุดค่ะคุณเป็นสี
ดูแลกันดี
อันนี้ก็ต้องกินยังไง แกะไหมต้องแกะไหม เรากินอะไรมา เรากินอะไรมา ซึ่งไม่ใช่น้ำพริก ซึ่งไม่ใช่น้ำพริกของที่บ้าน ยังไงฮะ น้ำพริกแม่สิ เปิดนะ เปิดเลยนะ ชิมนะ
กินกับข้าวก็ได้ กินเฉยๆก็ได้
ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็มันดูกินยากอ่ะ